สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นคลิป ICT Concept นะครับ ซึ่งผมจะมาวางแผนเทรดตลาดนิวยอร์กนะครับ เพราะว่าลอนดอนผมนั้นตกรถไปแล้วครับ <laughs> เออพูดแล้วมันเจ็บใจ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูตลาดวันนี้ที่ผมวางแผนของผมเอาไว้นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน Time Frame Day กันก่อนนะครับ โอเค ก็ Time Frame Day ครับ วันจันทร์นะ เป็น Up Close Candle Take out High ของ Friday วันนี้ ผมมองว่าวันจันทร์นะครับ ในช่วงนิวยอร์กราคามีโอกาสที่จะไป take out high ของวันจันทร์ต่อนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูใน time frame H1 นะ ซึ่งมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับในนิวยอร์กผมรอครับ ขอดับ M นี่ครับ โอเค ในนิวยอร์กผมรอนะ ราคาเปิดมาเสร็จ Open ราคา manipulate มันจะรอเล่นจังหวะ manipulate นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันจะต้องไปกินนี้ก่อนครับ Asia High กินแล้ว แล้วก็ High ของเมื่อวานนี้กินไปแล้วนะครับ กินเสร็จราคามาที่ตรงไหนมาที่ Fair Value Gap ตรงนี้พอดีเลย เปิดมาตี 3ราคาเข้ามายัง Fair Value Gap ตรงนี้นะครับ Silver Bullet ก็จะเริ่มจาก Time Zone ตี 3นิวยอร์กจนไปถึงตี 4นิวยอร์กนะครับ เพื่อที่จะเป็นการเข้าเทรดก็ในนิวยอร์กนะ ราคาเวลาผมจะเล่นหน้า short นะครับ ผมจะรอให้ราคานั้นจะ short เหนือ Midnight Opening Range นะครับ เปิดมาราคา rally ขึ้นไป take out buy side ตรงนี้ด้วย แล้วก็มาถึง fair value gap ตรงนี้ พอมัน take out sell side ครับ ผมก็จะเริ่ม drop ไล่ตั้งแต่ 3 2 1 drop ไปเรื่อยเรื่อยๆนะ จนกว่าจะเจอแบบพวก fair value gap แล้วก็มี displacement นะครับ เป็น fair value gap ที่ค่อนข้างโอเคนะครับ ก็ผมมาเห็นแท่งนี้นะครับ ผมก็นั่งรอไปเนี่ย ราคาปุ๊บกิน buy side เสร็จ ราคา expansion ลงมา market structure shift ตรงนี้ failure swing market structure shift แล้วก็ตรงนี้นะครับ เหมือนว่าจะเป็น mitigation block ด้วย แล้วก็ตรงนี้เป็น fair value gap ซึ่งผมก็เลือกรอ order ที่สร้าง fair value gap สวยๆ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมจะ stop ไว้ประมาณตรงนี้ แล้วก็มาดูราคาที่มันทำกับผมในลอนดอนครับ <laughs> มันไม่มา มันมาไม่ถึงไง ซึ่งตอนนั้นผมก็นั่งบ้าดูแต่ NAS 100นะ ผมไม่ได้ไปดู S&P ครับ ถ้าดู S&P ตอนนี้เข้าไปแล้วครับ <laughs> S&P ทำเหมือนกันเลย ราคาลงมา failure swing break market structure ตรงนี้ ปกติผมจะ test NASDAQ นะ โอเคนะครับ โอเค ถ้าเกิดผมได้ออเดอร์ตรงนี้ผมจะออกตรงไหน ก็เป้าหมายก็จะเป็น previous session low นะครับ session low ลิ้นพัน ก็จะเป็น Asia low ตรงนี้นะครับ เป้าหมายของผม โอเคนะ ก็ risk reward ก็ ค่อนข้างดีนะครับ ถ้าได้จังหวะนี้รวยไปแล้วล่ะครับ 4.9 RR นะ 4.98 เกือบจะ 5 ครับ เกือบจะ 1 ต่อ 5 ฮะ ตีซะว่า 1 ต่อ 5 ยังได้เลยเนี่ย ถ้าได้ตรงนี้ โอ้โห ไม่เป็นไรนะครับ เราก็จะมาวางแผนเล่นในนิวยอร์กนะ ก็ในนิวยอร์กผมมองยังไงบ้าง ในนิวยอร์กผมมองว่า นี่ครับ ผมมองว่ามันมีโอกาสที่จะกลับมาที่ New Week Opening Gap นะ ก็คือ gap ตรงนี้ ที่เห็นนะครับ ถ้าเราปรับไปดู day ครับ ตรงนี้ก็จะมีเห็นเป็น gap ตรงนี้เหมือนกันนะ ผมมองว่า ราคาอาจจะกิน high ของวันจันทร์ วันศุกร์เอ้ย ขอโทษครับ วันอังคารถ้าเป็น high of day แล้วราคาย่อกลับลงมานะ ซึ่งอาทิตย์นี้มันมีข่าว CPI ด้วยแหละ อาจจะเป็น market condition แบบ seek and destroy นะ ก็มองไว้อย่างนี้นะครับ ว่ามันมีข่าวแรงด้วยแหละนะ วันพุธอะวันพุธผมไม่เทรดนะครับ แล้วก็เทรดอีกทีเจอกันวันพฤหัสนะ ถ้าในนิวยอร์กผมว่าราคามีโอกาสที่จะมา attack sell side ตรงนี้ ซึ่งเป็น low ของ session นิวยอร์กเหมือนกันนะ นิวยอร์กของวันอังคารนะครับ sell side ตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีเป็น fair value gap อยู่ด้วยนะ fair value gap H1 ตรงนี้นะครับ ว่าราคามีโอกาสมา rebalance นะ เพราะว่า H1 เนี่ยเราเห็น break market structure fill up fair value gap และราคาเหมือนจะ expansion ลงมานะ เดี๋ยวจะต้องมาดู ในนิวยอร์กอีกทีนึงว่าเป็นยังไงบ้าง ซึ่งถ้ามองปกติเป็น power of three อะ ในลอนดอนเห็นไหม midnight opening เปิดมาก็ open อุ้ย เดี๋ยวนะขอปรับไซส์แบบนี้เลย เปิดมาอย่างเงี้ยครับ ก็ midnight opening ใช่ไหม นี่เอาไว้อย่างนี้เลย open accum manipulation distribution ผมมองว่าราคามีโอกาสที่จะมาตรงนี้ ที่เป็น new week opening gap นะครับ ย่อกลับมา new week opening gap ที่เดิม แล้วก็ close ผมว่าจบภายในวันนี้ครับ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ ซึ่งอันนี้ต้องดูหน้า trade setup ผมอีกทีหนึ่งนะนี่ไม่ใช่การวิเคราะห์ ซึ่งผมไม่ค่อยชอบวิเคราะห์นะ ผมชอบแบบว่าวางแผนแล้วก็ รอจังหวะใส่ reaction ทีเดียวเลย ถ้ามาวิเคราะห์อย่างนี้มันเหมือนกับเราจะ bias ไปครับ เหมือนเรากาวไปอะเป็น prediction ผมไม่ชอบ predict นะ ผมจะรอว่าโอเคมี setup อะไรบ้างในนิวยอร์กแล้วก็ take action ตอนนั้นเลย นะครับ นี่ทำแบบนี้เดี๋ยวขอใช้ Fibo วัดหา standard deviation นะ ก็เป็นไปได้นะครับที่ 1 standard deviation ตรงนี้ ก็เดี๋ยวเรามาดูนิวยอร์กกันนะครับ ตอน Silver Bullet นะ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้มีเท่านี้ครับมาวิเคราะห์ตลาด แล้วเดี๋ยวเราไป ดูกันในนิวยอร์กในคลิปต่อไป